มันได้ เป็นชั่วโมงแล้วเด้ ได้จักชั่วโมงแล้วเบอร์3เที่ยนี่ เที่ยละ30นาที เที่ยละ20นาที นะเอาเป็นตอน มันอยู่ไกลได้เอาเป็นตอนเอาหลายๆเขาเจ้าบ่ฟังนะ เขาเจ้าบ่ค่อยฟัง อันนี้ก็มีโอกาสได้มา เยี่ยมยามถามข่าวญาติธรรม ไกลอยู่ จากกิโลบุมานี่ จากอำเภอบ้านดุงมา
จากมาแต่ไสก่อนเจ้าค่ะ
อำเภอบ้านดุงนี่
อำเภอบ้านดุง100กว่าโลเจ้าค่ะเกือบ200 พู้นแหล้ว
100 กว่าโลเนาะ
เจ้าค่ะ
คันมันมาตั้งแต่แก่งสนามนางเนี่ยโอ้โหหนักเลยมันมาแต่เช้าพุ่นแล้ว
แม่
อาตมาอยู่แก่งสนามนาง
179
แต่อาตมามา เยี่ยมญาติอยู่นี่
179
อยู่อำเภอบ้านดุง
อยู่บ้านใดก่อนเจ้าค่ะ
ฮะ
อยู่บ้านใดก่อนเจ้าค่ะ
บ้านแท้อยู่ คือบ้านดุง
บ้านดุง
เอา อำเภอบ้านดุงเนี่ยอยู่บ้านวังพระองค์
อำเภอบ้านดุงกับจังหวัดอุดรนี่ล่ะเจ้าค่ะ
ฮะ
อำเภอบ้านดุงกับจังหวัดอุดรนี่ล่ะเจ้าค่ะ
ใช่จังหวัดอุดรแต่ สังกัดอยู่อำเภอบ้านดุงแต่อาตมาไปจำพรรษาอยู่แก่งสนามนางโคราช
อ๋อเจ้าค่ะ
บ้านเกิดอยู่พุ่น แต่ว่าแมงมาอยู่พี่ระบาดเนี่ยอยู่บ้านดุง
อยู่บ้านดุง บ้านดุงบ้านใดเจ้าค่ะอำเภอบ้านดุงอยู่บ้านใดเจ้าค่ะ
บ้านวังพระองค์
บ้าน
ห่างจากอำเภอ5 กิโล
อ๋อ
อยู่ไกลๆยามอยากกินข้าวกับหยังก็แล่นเข้าไปในตลาดนั่นล่ะ
เจ้าค่ะ อืม
พวกญาติโยมดอกว่า
ก็อันที่ถามกันอัน บ้านพี่น้องอยู่พุ่นแม่เจ้าค่ะ
บ้านหยัง
บ้านโนนงามเจ้าค่ะ อยู่บ้านโนนงาม
อยู่ไสบุบาดนี่ บ่ทันได้ยินชื่อ
บ่ทันได้ยินชื่อแม่นบ่เจ้าค่ะ
อาตมาบ่ค่อยสนใจเรื่องบ้านเรื่องเมือง
เจ้าค่ะ
อาตมาก็บ่บวช อยู่อำเภอบ้านดุงว่า หาหม่องบวชบ่ได้ไปบวชไสก็ให้อยู่5 ปีซะก่อน หม่องหนึ่งให้อยู่3 ปียังบ่เอา หม่องหนึ่งให้อยู่ปีหนึ่งเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรหน่อยคันผมหาหม่อง บ่ได้ผมสิมาบวชนำบวชแล้วเฮ็ดจั่งใดบวชแล้วหนีเลยนะ บ่ตะเกาเขาเจ้าให้อยู่นำเจ้าอาวาสเนี่ย5 ปีนี่เป็นอย่างน้อยเป็นอย่างต่ำว่าซั่น บอกว่าผมบ่อยู่ดอก ก็บ่บอกเขาเจ้าเด้เป็นเหตุใดเรื่องใด เป็นหยังจะบ่อยู่สิบอกโยมเดี๋ยวนี้ บ่เคยบอกไผเด้ เพียงแต่บอกไปซ้ำนี่ก็แล้วเลย บาดนี้สิแสให้ฟัง พระหมู่นั้นสอนเฮาบ่ได้ วัดใดก็สร้าง สอนเฮาบ่ได้ตอนเฮาปฏิบัติเป็นตาผาขาวมาแล้วเนี่ย บอกว่าเห็นเลยเห็นว่าเขาสอนเฮาบ่ได้ เขาเสียหยังมาสอนเราเนี่ย อันที่เรารู้เนี่ยมันเหนือกว่าพวกนั้นหลายแล้ว เหลียวเบิ่งหม่องใดกับ การกระทำของเขาเนาะมันสอนเฮาบ่ได้อีก ทั้งๆที่เฮาบ่ได้ฮู้จักพุทธวจนะนี่ แต่มันมีของดีๆอยู่ในตอนปฏิบัติ คือ สร้างแล้วมันเกิดผลนะ เฮ็ดแล้วมันเกิดผลให้เฮานะ ผลมันเกิด ก็เลยฮู้จักเบิดเลย ก็เลย นี่ล่ะ เป็นหยังบ่อยู่ได้อยู่บ่ได้ ก็สอนเฮาบ่ได้เลย ก็เบิ่งเขาไปอบรมเบิ่งเขาไปเอิ้นมา เขาเอิ้นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยหยังสามหมู่บ้านมาในบ้านบ้านว่าหวังหันนะ มีพระเจ้าอาวาสมาสององค์ ก็ ตอบ 2-3 คำเท่านั้นก็จบกันบ่มีสิเว้าต่อกันได้เลย แค่นั้นก็จบเท่าคู่มือนี้ ทางเจ้าคณะอำเภอก็ยุบ ลงหมด แล้วบอกให้เจ้าคณะอำเภอพุ่นละมาไล่ เสียวหยังมาไล่เราซะนี่ เอาข้อใดซะนี่ อันหมู่เจ้ายังบ่ทันมีศีลอยู่ไหม <laughs> หมู่เจ้าจะเอาข้อใดมาไล่ซะนี่ อันทั้งนี้เตรียมไว้แล้วเด้ เรื่องเขาสิเอามาไล่เนี่ย เตรียมตอบไว้เบิดแล้วไผสิมาทาใดก็เตรียมไว้เบิดแล้ว มาด้านใดก็เตรียมไว้เบิดแล้ว อยู่ในเนี่ย ถ้าตอบเขา บ่เก่งบ่ย้าน คือเอาคำพระพุทธเจ้าไปตอบ เขาบ่ได้เก่งเด้ เก่งติบ่ บ่ไปผิดไผสิเก่งจังได๋ <laughs> สิย้านจังได๋แม่นบ่เขาบ่ไปผิดผู้ใดเขาสิไปย้านเฮ็ดหยัง แล้วเขาบ่ได้เฮ็ดผิดอิหยังจักอย่างล่ะเขาสิไปย้านอิหยัง ศีลเฮาก็บ่ได้ผิดสิเอาศีลข้อใดมาไล่เรา สิไล่พระหนีนี่มันต้องมีข้อผิดผิดพระผิดหยังจังไรนี่ได้พระผิดศีลนั่นแหละจังหนีได้ บัดนี้เฮาบ่ผิดศีลจักข้อไปเอ้า เลยมาไล่เฮาหม้องใดที่นี่ เขาก็บ่มีแนวว่าสิมาไล่เฮาได้ คุณธรรมของเจ้าอาวาสเป็นจั่งใด บาดนี้สิเริ่มเข้าพระได้บัดนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าคุณธรรมของเจ้าอาวาส ผู้ที่เป็นเจ้าอาวาสได้ต้องมีคุณธรรมใด อย่างต่ำกับผู้นี้เป็นได้เลยเนี่ย คุณธรรมก็คือจบมรรคแปด จบมรรคแปดมันได้หน่อยได้หลายปานใด จั่งค่อยได้เอิ้นว่าคุณธรรมเอามรรคแปดมาเป็นได้ มรรคแปดเป็นหยังจั่งเฮ็ดให้คนสิ้นทุกข์ได้ มรรคแปดเนี่ย ผู้ใดจบในมรรคแปดนี่คือได้ฌานทั้งสี่ ฌานคือสมาธินี่ล่ะ ได้ฌานที่ 1 2 3 4 เนี่ย คันผู้ใดได้ฌานสี่เนี่ย เลิศ เลิศจั่งใดติ ได้เป็นผู้ประเสริฐนะ โสดาบัน อยู่ขั้นประมาณโสดาปัตติผล บ่ตกนรกอีกจักเทื่อ เรียกว่านี่ผู้ใดได้มรรคแปดแล้ว คุณธรรมเนี่ย เกิดขึ้นได้เนี่ย เกิดขึ้นแบบใด เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สิมีอยู่ในนี้ทั้งหมด ก็เอาอันนี้ล่ะมาสอน บาดนี้เนี่ย สอนลูกวัดอะ แม่นบ่ล่ะ เอามาถ่ายทอดให้ลูกวัดอะ จั่งค่อยสิเป็นเจ้าอาวาสดีได้ นี่ อาตมาได้พิมพ์ให้พระแถวๆนั้นมึง อาตมาพิมพ์ออก พิมพ์ออก พิมพ์ออก ก็ไปแจก เอาไปแจกให้พระอ่าน นี่คือคุณธรรมของเจ้าอาวาส บอกอยู่ในหั้นเลย บ่ได้ไปแปลหยังยาก พิมพ์ออกมาแล้ว เขาไปอ่านรู้เลยว่านี่ คุณธรรมของเจ้าอาวาสเป็นจั่งซี้ จบมรรคแปดนี่จบแบบใด บ่แม่นทำสมาธิได้ก็บ่ได้เด้ บ่แม่นเด้ มันวางได้ปล่อยได้เด้ ทุกข์ก็บ่มี สุขก็บ่มี โกรธโลภหลงเบาบาง ในคนนั้น มีแต่อุเบกขา คือความวางเฉย ด่าลงไปโลดคน คันเต็มรอบแล้ว บ่ได้ด่าบ่ติงละบ่มีหยังที่มันเข้าได้เลยล่ะมันเบรกไว้เบิดเลย เอาโกรธเอาเกลียดนี่ ถิ่มไปเบิด นี่ ปาดโธ่คันใดปานนี้มันก็เป็นได้ด้วย มันบ่เอาของซัวๆมาสอนกันได้บาดนี้ เอาอันของเฮ็ดได้นี่อาจจะของเฮ็ดได้นี่มาสอนแม่นบ่ล่ะ แล้วมันก็ตรงเลยตรงมรรคแปดแล้วมันก็เป็นของพระพุทธเจ้าพร้อม ก็บ่ผิดบ่เพี้ยนอิหยังเลยนะ แต่ว่ามันฌานสี่เนี่ย ปุถุชนก็เฮ็ดได้ ขอเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีเดชได้เบิด แต่ว่ามันเป็นของปุถุชน ถ้าเฮามาเฮ็ดได้ฌานสี่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอริยบุคคลน่ะ คนก็เฮ็ดได้ ได้เป็นอริยะได้เป็นผู้ประเสริฐ นั่นล่ะ นี่คุณธรรมนี่จังเป็นเจ้าอาวาสได้ถ้าตามหลักธรรมหลักวินัย ถ้าบ่ซั่นเจ้าก็เป็นไปตามบ้านๆจังซั่นแล้ว อยากคิดจังใดก็คิดอยากเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดอยากทำจังใดก็ทำ บ่มีอิหยังของบ่มีอิหยังค่า นี่พวกปริญญา10เป็นพวกนี้ พวกเฮ็ดหยังบ่ผิดเนี่ย มันเก่งกว่าปริญญาเก้านะ นักธรรมตรีโทเอกปริญญา1ถึง9เนี่ยนะ อันนี้ ผู้ ปริญญา10ก็มีได้บาดนี่ เฮ็ดหยังบ่ผิดเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างน่ะปริญญา10นี่เก่งกว่าปริญญาเก้าเนาะ เป็นหยังจังเฮ็ดได้ล่ะเขา มีพระองค์หนึ่งอาตมาก็บวชได้พรรษาหนึ่งพรรษาสองกำลังเข้า มีพระใหม่ๆบวชได้มื้อสองมื้อหรือสามมื้อน่ะ มาหาอาตมา ปู่เนี่ยอยู่อำเภอบ้านดุงนี่เด้ บ้านวังบงเนี่ย อัน บวชนี่ มันเป็นจังไดบวชนี่นะพะนะ เอ้า อัน <coughs> เพิ่นสอนจังไดซั่นคันตอนเขาไปบวช เพิ่นว่าแต่ให้ทำสมาธิพะนะเว้าเท่านั้นติ เว้าเท่านี้แหละพะนะ บัดนี้ต่อไปเด้เพิ่นว่าเฮ็ดตามผู้ใหญ่ว่าซั่นว่า เอ้า อันผู้ใหญ่พากินเหล้าก็สิกินเหล้าตัวบาดนี้แม่นบ่ อันผู้ใหญ่พามีเมียก็สิมีเมียซั่นบ่บาดนี้ โอ้ยบ่ได้แล้วว่าซั่นดอก จังได๋เพิ่นคือว่าห้ามบ่ให้เสียหญ้าเสียคาบ่ให้ขุดดินบ่ให้ อันเด็ดต้นไม้ต้นไร บัดพระผู้ใหญ่คือเฮ็ดพะนะ อ้าวนั่นบาดนี้ ก็เลยถามว่าเดี๋ยวสิยกตัวอย่างให้เบิ่ง อันผู้หญิงสองคนยืนอยู่นั่นผู้หนึ่งมีกระบุญผู้หนึ่งบ่มีกระบุญ อันผู้หนึ่งกินหยังก็กินยากกินบ่ได้ผิดสำแดง อันผู้บ่มีก็บุญกินหยังก็กินได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เบิด โอ้ ว่านะรู้แล้วบาดนี้ย่างไปเลยจักว่ารู้แบบใดบ่เฉลยว่ะ หนีไปเลยบ่เห็นกันเท่าเดี๋ยวนี้ คันเข้าใจคือเฮาอุปมาให้นั่น คือผู้บ่มีศีลเนี่ยเฮ็ดหยังก็ได้แม่นบ่
เจ้าค่ะ
ผู้มีศีลเฮ็ดบ่ได้มันค่ามันผิด
มีความละอายอยู่เจ้าค่ะ
คันเข้าใจจังเฮา ว่านี่ก็สิไคแน่ดอกโอ้บาดเดียวไปเลยเลยบ่เห็นกันจักเที่ยเท่าคู่มื้อนี้
โอ้รู้แล้วว่าติ
โอ้รู้แล้วพุ่นนะ
จักรู้แบบใด
จักว่ารู้แบบใด <coughs> นี่ล่ะ เฮ็ดหยังก็ได้คันผู้บ่มีศีล คนก็สร้างพระก็ตามเด้อ
ค่ะ
ต้องเบิ่งให้เป็นเบิ่งให้ดี ให้รู้ศีลของพระ คันบ่รู้ศีลของพระสิบ่ฮู้จักพระพระมาต้มมาตั๋วจังได๋ได้เบิด พระดีเป็นจังไดพระบ่ดีเป็นจังไดพระมีศีลเป็นจังได คนมีศีลเป็นจังได บ่ฮู้ ต้อง ศึกษาศีลซะก่อน นะ อาตมาแนะนำว่าให้ศึกษาศีลซะก่อนพวกโยมเนี่ยล่ะ รู้ศีลพระแล้วไปด่าโลดพระ มันฮู้แล้วเด้ บอกหยังข่อยก็บ่เอาแล้วเจ้าบอกผิดไหมแม่นบ่มันบอกข่อยไปเฮ็ดผิดศีลตัวนั้นน่ะแม่นบ่ล่ะ ข่อยบ่เอาแล้วนะเจ้ามาให้เลขข่อยเรื่องข่อยก็บ่เอาเด้ตัวเนี่ย แต่เจ้าก็ผิดศีลแล้วข่อยก็สิผิดตืมอีกตัว ผู้มักก็จังว่าล่ะว่า เนาะแล้วแต่ใจ เป็นไดมื้อนี้ พอไป คันบ่พอถามมา ถามข้อใดถามมาอยู่ในตัวเฮานี่แหละ เว้านี่อยู่ในตัวเฮาทั้งหมดเลย บ่มีเว้าพื้นผู้ใด ก็เฮ็ดเอา มันดับได้อีหลี เพิ่นว่าสิ่งนี้มีกับสิ่งนี้ต้องมีล่ะสิ่งนี้ดับไปแต่สิ่งนี้ก็ต้องดับไปล่ะ ว่าแต่เฮ็ดให้ถึงดับแท้ บ่มีคำว่าบ่ให้ผล ผลมันคือดับนั่นล่ะ เหลือ ตั้งแต่อันจางปางบ่มีอีหยังอยู่ในใจเฮานี่ ว่างเบิดนะ มันดับเด้แม่นบ่ คันความโกรธเนี่ยความโกรธหลายๆเนี่ย เกิดมันดับไปเนี่ยมันสิมีบ่
บ่มี
มันว่างเด้เนาะ
แม่นครับว่างครับผม
ผู้ใดด่ามามันก็บ่มีโกรธสิไปโกรธเด้มันว่างมันดับไปเบิดหรอก
แม่น
แม่นบ่
แม่น
แม่นคัก ดับกิเลสก็กิเลสว่างไปเบิดว่างทุกอย่างทุกนี้ก็อรหันต์ทนทุกคน
ครับ
เนาะ
แม่น
อ่ะอนุโมทนามื้อนี้
สาธ
สาธุ
มื้อุอื่นไหม
เจ้าค่ะ
อ่ะสาธุ
กะสิ สันจังหันแล้วถึงตัวเจ้าค่ะจังสิกลับมาเจ้าค่ะจังใด
ก็ด้วย สิไปหาสันกลางทางมันบ่
บ่เจ้าค่ะอัน
สิบ่เลี้ยงจัก
อยู่ต่ออีกอยู่ซั่นดอกเจ้าค่ะ
เวลาอยู่บ่
ขึ้นสองขึ้นนี่ก็ได้ครับอาจารย์
อยู่จักสองคืนเดี๋ยวเจ้าค่ะ จะขึ้นสองคืนเจ้าค่ะ
จะขึ้นสองขึ้นก็ได้ตัว
มีธุระ
อ๋อ
ให้ธรรมะกับผู้ป่วยอีกก็มีอยู่พุ่น
ไปไสต่อเจ้าค่ะเนี่ย
ไปกลับไปหม่องเก่า
อ๋อ ค่ะ
สิว่าหยังว่า แล้วเนาะ
ไปกลับ